อยู่โรงเรียนต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์ ให้ฉันเหรอ ไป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 มองไป ยังไม่ไป หลีดพร้อม
สีของ เข้าแถวหน้าเสาธงด่วน
หลีดพร้อม นี่ตุ๊กหวานอมขมกลืนมากเลยนะไม่ได้กินเหล้าจะกินนี้อยากกินเบียร์ไม่ได้กินเพื่อนไม่ให้กิน
มา มาลงมา
ไปลูกไปเลย
สีเดียวกันเลยนะเลยไม่มา ท่านที่สอง
นั่งตรงไหน
เอามาตุ๊กขึ้นก่อน
ได้สวย ดูวิวไว้ละ โบโบ โบจับคอ
เสื้อน้องข้างหลังแสงสวยจริงเสื้อของน้องใช่ไงคุณบอกวองแล้วไง
สแตนเชียร์
อ้าว3 4
คนดูมีแพนด้าเหมือนดูเลยนะ
แม่เจ้าบ่าวเลย
พี่ชนกับน้องน้ำน้ำปั่น
กองขึ้นแล้ว
ครอบครัวครอบครัว
แจ็คมาลูกแจ็ค
ไม่ต้องกลับกลาง
เดี๋ยวเอารวมก่อนแล้วค่อยเดี่ยว
ในบ้านก็เป็นลูกหลานไปช่วยกันทำงานช่วยกันหากิน
ไป
ไปสิลูกไปเป็นกลุ่ม
เอาหมดเลย
หมดเลยจ้า
ไปเถอะลูกไปเถอะ
ขึ้นข้างบนด้วยก็ได้
เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
เนี่ยชอบขัดใจ
ไปลูกไปเออ
นี่คนหนึ่งครับ
เออไปลูก ห้องม.6/1
ห้องไหนเนี่ย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง คุณครู
เรียนจบแล้ว
เรียนจบแล้ว
ครูเกษียณเหรอ
ลูกศิษย์มาเยี่ยม
รอแป๊บนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะอยู่เยอะ
อยากได้ใช่ไหม
ครูเกษียณ
เอาทีละคนนะ
โอเคถ่ายทีละคน แม่ตุ๊กก่อนแม่ตุ๊กก่อน
ตุ๊กถ่ายแล้ว
ไอ้คนบอกนะ
แม่ตุ๊กลง
แจ็คถ่ายเนี่ยแจ็คถ่ายนะ
แจ็ค
ถ่ายค่ะอยากถ่ายค่ะครอบครัวอยากถ่าย
วันนี้แจ็คเขาแต่งตัวหล่อมากเลยวันนี้
เขาบอกเขาขอหล่อมาถ่ายที่คุกไปแล้วหน่อย
น้องสาวน้องสาวไม่ น้องสาวน้องสาว
เออ
น้องสาวก็ตก แม่พี่
ครอบครัวฝัน
เข้า
ไปแม่ วิถ่ายกับพี่นะ
มานี่สิ
อันนี้คู่สองคู่สอง
หนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
พี่ทำใจดี
ไม่ตาพี่น้องเร็ว
พี่น้อง
พี่น้องชายคู่
ไม่เคยออกจากบ้านไม่เคยออก นี่จะกลับบ้าน ไม่เหมือนแม่
ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อยเร็ว
ไปถ่ายคู่ ขึ้นอีกแล้ว
แม่ตุ๊ก นั่งล่างก็ได้
เอ้ยเอ้ย เอาทีเดียวได้ไหมไม่ต้องบอก
ไม่อันนี้ลูกรักแค่ลูกรัก ได้ยิ้มด้วย
ลูกชายคนเดียวลูกชายคนเดียวสาวปัดตก
โอเค
เรียบร้อยค่ะแม่สวยขอเดี๋ยวขออะไรอันเดียวหน่อย
จ้า
เอา จับ เด็กก็มาปัดไปลูก
ตรงนี้แหละดิ
วางมือบนเข่าเลย
ไม่เคยโดนแดด
ไม่หล่อมากเลยอ่ะ
ขายของตอน
แล้วก็เพิ่งรู้ตัวนะ
ยังข้างค่ะ
เอาถุงเสื้อใส่เป็นโรงเรียน จัดเสื้อข้างในดีกว่า
น้องเขาขอเจอน้องนักศึกษา
เดี๋ยว
ไปอ่านต่อไม่จบที่ชาว
อะไรนะ
มันไม่จบที่ชาว
พี่ชาวีจะจบมาทำไม
ทำคาง
ใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะ เครื่องในใช่เลยอ่ะ
เอาไงดี
ทำคาง
ไม่ได้
เออได้ได้ได้ เฮ้ยเหมือนพระเอกในนิยาย หน้าบูดมาทันที
เอามองทางนี้
inner ว่าดูสาวสวยอยู่ไม่บอก
คิดในใจว่าดูสาวสวยอยู่
มองกล้องดีกว่างั้นอะ ยืนได้ไหมลูก
วันนี้หล่อจริง
แม่เขาสวยจ้ะ
ยืนบนขนาดนี้ลองยืน
ระวังส้นสูงลง
ไม่มีใครฟังไม่เอาเลย ชมแต่ลูกอ่ะแม่
แม่เขาสวยลูกเขาเลยหล่อ
แม่เขาสวย แม่เข้าข้างในกันเลยนะคะ
เฮ้ย ยังข้างหน่อย ก้าวขาขึ้นชั้นได้ไหม
เชียร์มวยเหมือนเชียร์มวยเลย
เชียร์มวยเหรอ
แม่ลุ้นกว่าเป้าแตก เออดีดี
อ้อยอ้อยอ้อยเข้าไปเลย
เชิญเข้าเลยค่ะ
ขอได้ไหม ขอก่อนได้ไหม
ขอบคุณค่ะเชิญค่ะแม่หม่อมอ้อยเข้าเลยค่ะ
ครบต้องออก โอเคไปอีก
นั่งเข้าไหมคะ
ไม่เข้านะ
ครูใหญ่
เขาซ้อมลีดอยู่
เกณฑ์ ไป
วิ
เข้าไหม
พอเปลี่ยนท่าใหม่ก็ได้นะ โอเค
อันตัวบางขึ้นเยอะเลย บางขึ้นเยอะบางขึ้นเยอะเลย
อันตัวบางหรือเราตัวหนา
เราตัวไหน
ฝั่งหนูถือ <laughs> รู้งานขอบคุณมาก
เอาอีกตัวไหม เอาอีกตัวไหมเอาอีกตัวไหม ติดไหมน่ะก้นอ่ะ
จิ้งจกกลัว
ติดก้นเลยติดก้นแมว
เป็นไรแบ็คดาว
เอาวิค่ะวิ
เข้าเลยค่ะนี่ไอ้น้องถือพี่หน่อย
อุ้ยแมว โอ้โหเป็นไรลูก
จะสูงนะลูกมันจะตี
มันไม่เกิดมันไม่กัด
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าคบได้ไหม
มันเกี่ยวอะไร
พี่ปางพี่ปาง
พี่เอกก่อนพี่เอกก่อน
เอก็คุณต้นเชิญค่ะ
เข้าไปจิเออ
มีคนจะเข้า
ฝากไหม
ว่าถ่าย
ต้องอ้าปากเหมือนพี่เออ่ะ
ใช่ปะ เปลี่ยนจากเสื้อคลุมหลังอะเป็นสูทอะใช่เลย
อืม แหม
อยากเข้ากล้อง
ไม่ทันมอง
ยายนั่งไหม อันนั่งกับยายไหมล่ะ เออนั่งดีกว่า เออ
เขาใส่เสื้อ
จะได้ดู
เออโอเคอยู่
วันนี้เขาแมทกัน
อืม
ใส่เสื้อสีเดียวกัน
แมทกัน แม่นั่งรูปนี่สวยแม่จ๋า
หนึ่งสองสาม ครับผม
ขอจุ๊บปลาดาวได้ไหม
ป่าไม่ได้พูด
อยู่ตลอดไป
ปีติดหลัง อยากเห็นอยากเห็นไปพี่จะไปไหน ป่า โอเคไหม หลัง กางเกงมัน
อืม
ปล่อยตรงปั๊บที่สวย เจ็บไหมอ่ะ
อันหัน
เดี๋ยวใส่ตรง
อันหันคน
เมื่อวาน
ไปข้างใน ยาย พวกเราเข้าก่อน ยายอยู่อะไรมาย่า
ไปไป
แม่แม่พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว จะพบกับน้อง ไรอันกาจบัณฑิต